เคยไหมคะ ที่เราอะทาผิวบำรุงแทบตาย เพราะว่าผิวเราแห้ง แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมา มันยังเป็นขุยอยู่เลย เออ แล้วครีมที่ทาไปอะมันไม่ซึมมันไม่ทำอะไรกับผิวเราบ้างเลยเหรอ วันนี้คีจะเล่าให้ฟังค่ะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร Beauty Brains เพื่อนๆลองจินตนาการนะคะ ผิวเราอะค่ะ มันก็เหมือนกำแพงอิฐค่ะ ที่เป็นอิฐหลายๆชั้นวางเรียงกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะต้องมีปูนในการประกอบอิฐแต่ละชั้นขึ้นไป ผิวของเราค่ะ มีเกราะป้องกันธรรมชาติที่เรียกว่า skin barrier ค่ะ ช่วยให้ผิวเราอะไม่แพ้ง่าย ไม่ระคายเคืองง่าย บางคนอาจจะแบบเดินออกไปหน้าปากซอยอยู่ดีกลับมาเป็นผื่นคันอะไรแบบเนี้ยอาจจะเกิดจากฝุ่นเอยมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ลอยมาในอากาศ มันก็อาจจะเกิดการระคายเคืองก็ได้ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็คือถ้ากำแพงไม่แข็งแรง ไม่ใช่เพราะว่าอิฐเราไม่ดีนะ แต่มันเป็นเพราะว่าปูนเราอะมันไม่มีประสิทธิภาพอะปูนเรามันร้าว เพราะฉะนั้นอะมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝุ่นเข้าน้ำซึม และ skin barrier เราหรือกำแพงเราอะมันไม่แข็งแรง ซึ่งอิฐตรงนั้นนะคะก็คือเซลล์ผิวหรือว่าเคราตินและปูนที่ยึดอิฐเหล่านั้นอ่ะมันก็คือพวกเซรามายด์คอเลสเตอรอลหรือว่าพวก fatty acid ต่างๆ ถ้าอิฐแน่นปูนก็จะไม่ร้าว แต่ถ้าปูนหลุดผิวรั่ว มันก็จะเกิดการที่เราเสียความชุ่มชื้น แห้ง แล้วก็แสบคันได้ เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราอ่ะทาครีม แล้วไอ้ครีมตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ทำให้ผิวเราอ่ะเกิดความชุ่มชื้นขึ้น เหมือนทาแล้วเคลือบชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับมาแห้งอีกแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ตรงจุดค่ะ เพราะว่าผิวเราอ่ะอาจจะไม่ได้แห้งแค่ภายนอก แต่เราอ่ะอาจจะเกิดความเสียหายที่อยู่ภายในของชั้นผิว เกราะผิวนะคะ มีหน้าที่ในการกักเก็บน้ำในผิว กันเชื้อโรค มลภาวะ แล้วก็พวกสารเคมีต่างๆ ที่เราอาจจะไปโดนโดยที่เราไม่รู้ตัวในชีวิตประจำวันก็ได้ แล้วมีอะไรอีกบ้างที่เป็นปัจจัยทำให้ผิวของเราอ่ะมันไม่แข็งแรงหรือว่านิดหน่อยนิดหน่อยก็เป็นผื่นแล้วทำไมเพื่อนไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็คือการนอนดึกเครียดค่ะ หรือว่าอยู่ในห้องแอร์เป็นเวลาแบบนานๆ แล้วก็ใช้สบู่แรงๆค่ะ หรือว่าใช้สารผัดผิวในการประโคมผิวของเราอ่ะ ซึ่งมันไม่เหมาะกับสภาพผิวของเราอ่ะ ผิวของเราอ่ะมันรับไม่ไหว อันนี้ทุกคนต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะคืออายุที่มากขึ้นค่ะ แล้วก็ฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปก็อาจจะทำให้ปัจจัยต่างๆค่ะ มีผลกับผิวพรรณของเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน การแก้ไขปัญหาผิวแห้งให้กลับมาชุ่มชื้นในแบบที่แก้แบบจากภายในอ่ะ ก็คือไม่ใช่แค่เติมน้ำให้ผิวนะคะ แต่เป็นการซ่อมแซมให้ผิวกลับมาแข็งแรง ก็คือการซ่อม skin barrier นั่นเองค่ะซึ่งเวลาที่เพื่อนๆอ่ะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นมอยซ์เจอไรเซอร์บำรุงผิวสักตัวหนึ่งอ่ะคีรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะต้องมองหาในส่วนผสมของมอยซ์เจอไรเซอร์ตัวนั้นนะคะ อันดับแรกเลยค่ะก็คือไนอาซินาไมด์ค่ะทำไมต้องเป็นไนอาซินาไมด์อ่ะคือคีอยากจะบอกก่อนค่ะว่าไนอาซินาไมด์อะค่ะมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ผิวอะแข็งแรงขึ้นในระดับเซลล์เลยค่ะชื่อที่ทุกคนรู้จักค่ะก็คือวิตามิน บี สาม คือมันไม่ใช่แค่เป็นสารที่อยู่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันอะช่วยฟื้นฟูผิว และลดการระคายเคืองและปลอบประโลมผิวได้ด้วยค่ะ ไนอาซินาไมด์นะคะ เขาทำงานยังไงในระดับเซลล์ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเขากระตุ้นการสร้างเซรามายค่ะ หรือว่าชั้นไขมันที่เติมช่องว่างระหว่างเซลล์ค่ะ คือตัวนี้เลย สองก็คือเขาลดการสูญเสียน้ำ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของผิว และยังควบคุมการผลิตน้ำมันของผิวอีกด้วย น้ำมันเนี่ยมีส่วนผสมทำให้ผิวเราชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ขาดน้ำ และยังเสริมภูมิคุ้มกันของผิวอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ skin barrier ของเราอ่ะก็จะไม่อ่อนแอหรือว่าหวั่นไหวกับพวกมลภาวะที่เราเจอง่ายๆ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือโปรเซรามายข้อดีของการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของโปรเซรามายก็คือเราอะไม่ต้องทาครีมซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ อย่างเช่นเราอยู่ในห้องแอร์เป็นเวลา หก ชั่วโมงนะคะ ทาไปแล้วค่ะ สี่สิบ ครั้งผิวก็ยังไม่ชุ่มชื้นสักที ถ้าเราเลือกส่วนผสมที่มีโปรเซรามายนะคะ เขาก็จะไปสร้างเซรามายของเราอีกทีนึง แปลว่าเราอะจัดการตั้งแต่สารตั้งต้นเลยค่ะสองนะคะก็คือโปรเซรามายเนี่ยเหมาะมากๆค่ะกับคนที่มีผิวแพ้ง่าย เพราะว่ามันเป็นภูมิคุ้มกันของผิวจากภายใน และผิวนะคะจะแข็งแรงขึ้นจากการทำงานตามธรรมชาติของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุโดยการที่ทาครีมซ้ำๆบ่อยๆ เอ๊ะแล้วคุณสมบัติของครีมที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาผิวแห้งในปัจจัยของ Skin Barrier อ่อนแอ หน้าตามันจะเป็นยังไง เฮ้ย ถือว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ Vaseline Ultra Moisturizing Body Cream for Dry and Sensitive Skin ค่ะ เขาชูมากๆเลยกับ โฟร์ ดี Barrier Repair นะคะ ก็คือการเติมน้ำ ล็อกน้ำ ซ่อมโครงสร้าง แล้วก็ลดการระคายเคืองค่ะ และที่สำคัญก็คือชูโรงมาเลยค่ะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Pro Ceramide Complex ค่ะ มันมีส่วนผสมทำให้ผิวเราค่ะ แน่นขึ้น เมื่อผิวเราแน่นนะคะ การสูญเสียน้ำที่จะระเหยออกจากผิวเราอ่ะก็จะน้อยลง นอกจากนี้ค่ะยังมีมี hyaluronic acid ค่ะ ก็คือเขาดึงน้ำให้ผิวทำให้ผิวเด้งได้ มันเหมือนกับการดึงความชื้นจากในอากาศอะค่ะ เข้ามาสู่ผิวของเรา อันนี้คือกลไกของไฮยานะคะ แล้วก็มีปิโตรเลียมเจลลี่ ก็คือสารที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ทำหน้าที่เป็นเหมือนหลังคาสร้างเกราะป้องกันให้ผิวค่ะ ให้ผิวในบ้านเนี่ยไม่ระเหยได้อีกด้วย เป็นการล็อกจากข้างนอกนะคะ และเขายังเคลมอีกด้วยค่ะว่าดูแลความชุ่มชื้นได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง Vaseline Pro Derma Ultra Moisturizing นะคะ เขาออกแบบมาสำหรับผิวกายที่แห้งนะคะ แล้วก็สำหรับผิวที่ sensitive ง่าย และอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาสามารถติ๊กถูกทุกข้อดังนี้เลยค่ะ ก็คือเขาสามารถให้ความชุ่มชื้นได้ทันที กักเก็บน้ำไว้ในผิว ซ่อมเกราะผิวได้ด้วย ฟื้นฟูให้ผิวผลิตเซรามายเอง เพราะมีโปรเซรามาย แล้วก็ลดการอักเสบแพ้จากไนอาซินาไมด์ค่ะ ก็คือไม่ใช่ทุกมอยเจอไรเซอร์ที่ทำได้ แต่อันนี้คือทั้งเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ซ่อมผิวไปในตัว ก็คือ two in one ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะเจ้า Vaseline ตัวนี้ดูนะคะ ข้างในนะคะ เวลาเปิดฝาออกมาแล้วก็จะเห็นแผ่นฟลอยล์ตรงนี้นะคะ ปิดเนื้อครีมไว้ค่ะ ซึ่งดีมากๆเลย เพราะว่ามันจะป้องกันการปนเปื้อน กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ friendly ต่อการดม เนื้อครีมนะคะ พอใช้นิ้วปัดไปอ่ะ ก็คือหนึบเลยอ่ะ เหมือนไอศครีมแช่แข็งอ่ะ ความรู้สึกคือเวลาที่เราทาครีมไปอะค่ะ มันเกลี่ยง่ายนะ ไอ้ตรงเนี้ยคือท่อนที่คีทาเสร็จแล้วอะคีรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่เคลือบผิวอยู่ ไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะนะคะ ก็คือทาเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทิ้งให้เขาเซ็ตตัวได้เลย เดี๋ยวเขาอะจะทำหน้าที่ของเขาเอง และสำหรับใครนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อ Vaseline Pro Derma Ultra Moisturizing โฟร์ ดี Barrier Repair นะคะ กระปุกนี้นะคะ สามร้อยหกสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาท ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยค่ะ คีปักตะกร้าไว้แล้วค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ คีจะมารีวิวสินค้าอะไรและมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟัง อย่าลืมติดตามในคลิปหน้ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ บิด ทาครีม แล้วก็จุ่มผิวดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ
HYPER PIXEL.